เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเข้าสู่ช่วง What the fuck Date นะครับกับผมนายร้อนในนะครับ ก็ยังสถาปนาชื่อตัวเองไม่เลิกคือตั้งแต่คลิปที่แล้วล่ะก็ยังเป็นร้อนในอยู่เลยนะแล้วก็มานั่งเล่นเนี่ยเขาเรียกว่ามีสปิริตนะ you know อะไรเงี้ยโอเควันนี้โจทย์ของเรานะครับเราได้เป็นจอห์นวิกนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง What the fuck Date นะครับ จริงๆเนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมฮะจริงๆผมจะต้อง live stream นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับหรือว่าถ้าไลฟ์ไม่ไลฟ์ยังไงก็ดูใน Fanpage แล้วกันนะเดี๋ยวไปโพสใน Fanpage แล้วกันว่าจะไลฟ์หรือเปล่านะครับอาจจะติดธุระหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้แล้วกันวันนี้ได้แต่เป็นจอห์นวิกใช่ไหมอ่าแต่เป็นจอห์นวิกกันดีกว่า โดยมีคนขอมาอยู่สองคนครับสองคอมเมนต์นะฮะที่เลือกจอห์นวิกเนี่ยก็เพราะว่า บางทีเนี่ยผมไม่รู้ไงว่าตัวอื่นมันแต่งได้หรือเปล่าอย่างเช่นพลเอกประหยัดเนี่ยแออ ช่องเพิ่งเปิดมาได้แป๊บเดียวจะให้บินแล้วล่ะ เป็นห่วงกันบ้างน้ำตาจะไหลก็มีอยู่สองคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แรกนะครับจากคุณเคเนเธอร์นะครับเขาบอกว่าพี่ครับคราวนี้ขอจอห์นวิกนะครับอืมครั้งครั้งที่แล้วจอห์นจอห์นซีน่าครั้งครั้งที่แล้วจอห์นซีน่าใช่ไหมครั้งนี้จอห์นวิกครั้งหน้าไม่จอห์นชาวไร่เลยเหรอโอเคแล้วก็คนที่สองนะครับแม็กนัมนะครับแต่งเป็นจอห์นวิกสิครับพี่โอ้โหได้เลยฮะอืมจอห์นซีน่าก็ต้องจอห์นวิกต่อไง ช่วงนี้จอนจอนกำลังมาอะไรเงี้ยอ่า โอเคถ้าเกิดผมพูดไม่ชัดอะไรใน part นี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะครับ เวลาพูดเนี่ยมันเหล็กมันจะเกี่ยวปากนะครับบางทีพูดไปคำอะไรตกไปคำนึงมันอุ้ยอุ้ยฟังเลยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเออนี่พูดก็เจ็บๆไอ้เนี่ยเนี่ยจะตบปากตัวเอง <laughs> เฮ้ยเจ็บชิบหายเลยคนเลยทะเลาะกับปากตัวเองเนี่ยตอนนี้ดึงปากตัวเองพูดแล้วโอเค อ่าเรามาดูดีกว่านะว่าจอห์นวิกเดี๋ยวเขาแต่งตัวกันยังไงนะครับ คือเขาจะใส่สูทนะครับข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับสีขาวนะครับแล้วก็ผูกไทสีดำนะครับกางเกงนี่เป็นสแล็กค่อนข้างเดฟเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ รองเท้านี่เหมือนจะเป็นหัวตัดนะหัวตัดแล้วก็น่าจะมีเชือกด้วยมั้งหัวยาวเป็นแบบ long hair นะครับ long hair นิดนึงนะแล้วก็ไว้เครานะครับกูดึงปากตัวเองพูดเลยชิบหายโอเคนี่เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าไอ้นี่ของเราอยู่ว่าจอห์นวิกของเราเป็นยังไงนะครับอืมแล้วก็ต้องมีเรื่องที่สารภาพนะจาก part ที่แล้วนะครับที่โดนตำรวจยิงตายนะครับอืมรถอยู่นี่นะครับ มินิคูเปอร์คู่ใจของเราไม่อยู่เว้ยก็ต้องเดินตีนเปล่าแล้ววันนี้โอเคเดินตีนเปล่าก็ได้ ไม่ว่ากันโคตรลายโคตรลาย ฮะในที่สุดก็วิ่งมาถึงร้านเสื้อนะครับตู้ขออนุญาตครับเอาซะฝน ฝนซาจนหยุดตกกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคร้านนี้นี่เป็นร้านที่ให้กำลังใจได้ดีมากครับร้านสู้ๆนะครับดูดูดูเครื่องใหม่ดูเครื่องใหม่นะก็กล้าเล่นเนอะสิบบาทห้าบาทก็เอาอ่ะอื้อจัดมาตอนนี้ต้องเบาเสื้อก่อนนะฮะ เออได้เสื้อแล้วฮะข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับข้างนอกเป็นชุดสูทนะโคตรลงตัวบอกเลย นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างลงตัวกับใจนะฮะ มันเดฟด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ คือมันสลิมนะฮะ มันค่อนข้างที่จะแนบเนื้ออะไรเงี้ย ค่อนข้างใช้ได้ เอาวันนี้แหละ แล้วก็ นี่ครับ รองเท้าต่อเลยนะฮะ อุ้ยเล็กเกี่ยวปากแม่งเอ้ย คนอะไรมันทะเลาะปากตัวเองก็กู้นี่แหละ นี่ครับท่านผู้ชมครับ รองเท้ามีเชือกด้วย สุดยอด อืม all black oxford จัดไป ต่อไปก็เป็น accessory นะฮะ เดี๋ยว ก่อนที่จะ accessory ลืมถอดหมวกเวน ถอดหมวกก่อนแล้วหนึ่งนะ เอาหมวก หมวกนี่มันอยู่ในสไตล์ accessory เนี่ย helmet head hat โอเค เฮ้ย ลืมใส่เน็กไท ใส่เน็กไทแป๊บ ดูจากรูปนี่น่าจะเป็นเน็กไทบางนะ ไม่ใช่เน็กไทหนา อันนี่เนกเกิลไม่ใช่ ต้องอันนี้ดิ เออ นี่แหละ โอ้นี้แหละ ใกล้มือ บอกเลย อันนี้แหละ อืมดูครับ ดูสภาพตอนนี้ ดูสภาพ ดูสภาพครับ นี่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเน็กไทสีแดงนี่ ฮิตแมนเลยป่ะนี่ อ่า ถึงร้านตัดผมที อื้อสาววิ่งเมียงเงานาน จัดไป มาเป็นทรงผมกันดีกว่าฮะ เริ่มเหมือนแล้ว เริ่มเหมือน เหมือนละ โอเค ทรงผมของจอห์นวิกนี่ออกจะเป็นสีเทาๆนะครับ น่าจะข้างหน้านี่นะ นี่ดำน้อยกว่าเทานิดนึง เออ มานี่แหละ โอเค เลือกทรงผม นี่ครับท่านผู้ชมครับ จากการดูอย่างถ่องแท้นี่ต้องทรงนี้เลยฮะ แต่ว่าข้างๆมันสั้นไปนิดนึงนะ แต่ได้ไม่เป็นไร เอานี้แหละ ดู มันดูเหมือนที่สุดแล้วไง ถ้าจะตัดไอ้ดีกว่านี้ก็คงไม่ใช่ทรงนี้แล้วล่ะ โอเคไหนขอเบิ่ง อือผมว่ามันยังดูไอ้นี่เกินไปนะ ยังดูใจดีเกินไปครับ เปลี่ยนสีคิ้วแป๊บ เฮ้ย สีคิ้วก่อน ไปทีรัน เดี๋ยวเลย เออ สีนี้แหละ โอเค แล้วก็เครานะครับ เครานี้ต้องสีนี่ โอเค ดำ โอเค ใช้ได้ เลือกแป๊บ คือเข้าจากของจอห์นวิกเนี่ย เราต้องดูอย่างพิถีพิถันนะฮะ ดูครับแต่ละ <laughs> อันนี้นี่น่ารักเลยนะ อืม ใช้ได้ เอ้ย อันนี้นี่พอดูได้อยู่นะ แต่ถ้าไม่ติดว่าตรงนี้มันแบบ เขาเรียกว่าไงวะ ถ้ามันไม่ติดว่ามันต่อกัน อันนี้จะได้เลยเนี่ย อันนี้ก็ ดูเลอะเทอะไงไม่รู้ อันนี้ก็โอ้โหสน่ารักก็เป็นวงกลมนะ อืม นี่ก็บางไป อันนี้ เฮ้ย อันนี้ได้โหอันนี้โคตรเหมือนนะ แต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ตรงที่เป็นหนวดอ่ะ มันต้องหนากว่านี้เออ แล้วก็ต้องไม่ต่อกันสิ ไม่งั้นจะเหมือนมากเลยนี่ก็ อันนี้ก็แลดู มุ้งมิ้งยังไงไม่รู้ ก็อันนี้ก็หนาไป อืม อันนี้ก็น่ารักแล้วดูแล้วดู แล้วดูแล้วดูอีป้าอีป้าแม่งเหล่แบบนะแบบ เหมือนเล็งอะเล็งอะไรสักอย่างจิ้มเจ้ามีดไม่ใช่เจ้าไก่จิ้มหัวผมเนี่ย ผมกลัวเนี่ยนี่ก็โอ้โหเติมเขามานี่เฮ้ยอันนี้คือได้นะถ้าเกิดไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันมันไม่ย้อนข้างบนเงี้ยเอาซะน่ารักเลยเห็นแล้วนึกถึงโทมัสนี่ชี้ลงเกินไป น่ารักงอนขึ้นไงเขาบอกว่า ปากเนี่ยนะ หนวดเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นหน้าต่างปากนะครับหลักการเดียวคิ้วนะฮะอืม กูมโนขึ้นมาเองเลยแหละนี่ครับปากเนี่ยมันขึ้นมานะครับนะทำให้ อันนี้คือเปรียบเสมือนว่ายิ้มตลอดเวลานะครับเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ยใช่เหรอ การมโนล้วนๆ <laughs> อันนี้ผมเพิ่มเขามาเยอะทำไมวะโอเค ผมดูแล้วน่าจะมีแค่ อันไหนวะ อันปั๊บอันเนี้ยเออยังพอโอเคสุดละเอานี้แหละจัดมา ขอเด็ดๆบอกเลย <laughs> อย่าเล็งนานเล็งแล้วต้องตัดให้ดีด้วยนะ อืมผมสงสัยมานานแล้วเห็นข้างหลังไหมครับว่ามันเป็นร้านตัดผมนะครับแต่มันมีหมวกอยู่ข้างหลังเหมือนเป็นร้านขายหมวกอืมบางทีผมแปลกใจเหมือนกัน โอเคเอาทรงนี้แหละโอ้โหป้าสุดยอด อืมโคตรเหมือนนะมองข้างๆนี่ยังเหมือนบอกเลย อยากลองมานานแล้ว <laughs> ดูปากมันดิไม่ไม่มีอะไรป้าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมไม่ได้ทำอะไรนั้นแหละไม่มีไม่มีพยักหน้าติดสินบนก็เรียบร้อยไม่มีอะไรเนอะไม่มีอะไรโอเคไม่มีอะไร มาออกมาแล้วครับนี่คือจอห์นวิกของเรานะครับไม่ใช่จอห์นวิกธรรมดาเป็นจอห์นใส่วิกด้วยนะฮะ ไม่ใช่จอห์นวิกจอห์นใส่วิกโอเคเนี่ยดูหน้าดูหน้าอ่าดูดูด้านข้างนี่ยังเหมือนนะบอกเลยถือปืนด้วย ปืนสั้นปืนสั้น อืมถือเป็นไง เป็นไงครับ ดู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 อ๋อ ยังเหมือนนะมองข้างๆนี่ยังเหมือนเลยบอกเลยเออแต่ว่าเดี๋ยวนะ แล้วจำได้ว่ามินิคูเปอร์ของเรานี่ โดนยึดไปนี่หว่า เฮ้ย มินิคูเปอร์โดนยึดไป ไม่เป็นไรเราจะไปเอามินิคูเปอร์คืนดีกว่าเอ้ยไหนๆก็เป็นจอห์นวิกแล้วทีมันต้องทำฉากแอคชั่นให้สมจริงจาก part ก่อนที่โดนขโมยไปนะคือเราจะไปอย่างธรรมดาไม่ได้ครับเราต้องโทรเรียกเฮลิคอปเตอร์มานะครับ เขาเรียกว่าเป็นการโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์กันเลยทีเดียวนะฮะผมมานู่นแล้ว โคตรเร็วอะสั่งปุ๊บมาปั๊บยังสั่งได้อืมสุดยอดเดี๋ยว เหยียบเสารอซ้อมไงซ้อมขนาดนักมวยยังเตะต้นกล้วยนี่เตะต้นมะพร้าวซ้อมไงเขาเรียกซ้อมอืม training training อืมมีเสียงด้วยชื่อชาติชื่อชาติก็ลงมาเลยมีคนถ่ายรูปไปด้วยอืมดีดีขึ้นเฮลิคอปเตอร์แป๊บอืมไปแบบธรรมดาไม่ได้ โอเค mark จุดแล้ว นะไปตรงเนี้ย ไปตรงเนี้ยไปขึ้นเลยดี กว่า
Sure thing. Hope you enjoy the ride.
สุดยอด ยอดแท้อืม
Remember to strap on your parachute.
อืม
What a beautiful view.
เออขับไป อย่าพูดมาก
Can you believe they let me fly a customer on my first day?
เออนี่ก็พูดจังเลยยิงทิ้งเนี่ยอืม พูดจังเลยอ้าวชิบหายแล้วใครขับเนี่ยเวน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องใส่อย่าพึ่งโอ้ยใจเย็นใจดีบังคับเครื่องเป็นไงโอ้โหฝีมือการบังคับอย่างเทพบอกเลยไปเออ อ่าตรงนี้แหละขอบใจมากนะฉันไปละ เออโดดอย่างนี้เลยเออสวยงามกลางร่มอย่างนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ่อย ท่านผู้ชมครับ นั่นนะโลกของเรา นี่กูยืนเกาะกงเหมือนเด็กอยากได้ <laughs> เหมือนเด็กอยากได้ของเล่นนะ <laughs> ใช่ไหมเราต้องหาอะไรมาต่อขาครับอย่างเช่นไอ้โทษโทษนะเสา นะ เราเป็นจอห์นวิกทั้งทีเราจะเข้าแบบปกติได้อย่างไรมีตำรวจยืนเฝ้าหนึ่งตัวครับ ทำไงกับตำรวจฮะถ้าเกิดเราโดดเข้าไปนี่เขาน่าจะสงสัยแน่ๆเลย จริงๆนี่มึงน่าจะสงสัยตั้งแต่กู โดดมาอย่างนี้แล้วล่ะเฮ้ยเราต้องลอบ stealth ไงเอออย่างที่ อย่างที่หนังแอคชั่นเขาทำกันอะไรเงี้ยนะต้องโดดไปวันนี้ก่อนครับ โคตรจริงจังอะไม่เคยจริงจังกับอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย เออสีข้างถลอกมาบอกเลย ตรงนี้ครับ ดูแล้วโคตร stealth บอกเลยเฮ้ยโดดเข้าไปเลยไม่มีใครรู้ด้วยเป็นไงอะเป็นไงอะโหอย่างเทพบอกเลยเอามันมันรู้มันมีบลูทูธข้างบนเหรออืมสับไปก่อนเลยหนึ่งดอกเตะสักหนึ่งทีอืมเหยียบไม่ต้องลุกอยู่ตรงนั้นแหละเออแค่มาเอาเอารถคืนสุดยอดมีกุญแจรถด้วยไม่โดนโยนยึดแค่รถไงอะไรอย่างงี้ไปไปไปวิ่งวิ่งไปแล้วปืนมาเอารถสมใจอยากเขาเรียกว่าเปิดฉากได้ดูเดือดเปิดประตูด้วยให้ด้วยอย่างก็อย่างก็โอ๊ยโดนยิงแล้วเนี่ยอือหือหลบได้เขาเรียกว่าดิจิตอลสุดยอดอะไรแล้วตำรวจขับมาชนเฉยเลยนี่เป็นจอห์นวิกไงเราเป็นจอห์นวิกนะครับตอนนี้อือจอห์นวิกมันต้องฉากไล่ล่าอย่างงี้สุดยอดอย่างนี้เหรอที่รอคอยสามดาวเลยเหรอสามดาวเลยเหรอหืม หืม โอ้มีเครื่องบินไล่ด้วยฮะท่านผู้ชมครับโอ้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าอืมมันสุดๆบอกเลยเอา เอานึกว่ามอไซค์ตำรวจ อุ้ยข้างหน้าก็มาข้างบนก็มีทางขวาก็มานี่แค่มาเอารถคืนไม่ใช่หมานะแต่เป็นรถ เออหลบหลบดิจิตอลมาล่ะดิจิตอลมาล่ะอือหือบอกเลยเครื่องบงเครื่องบินนี่ไม่ได้แดกผมหรอกครับจริงๆ อืมเลี้ยวขวาหักหน้าทันที เครื่องบินยังตามมาอยู่ครับ ทำไงเครื่องบินดีวะ ยิงทิ้งดีไหม เฮ้ยเครื่องเครื่องบินหาเราไม่เจอแล้วเครื่องบินหาเราไม่เจอแล้วกูไปแล้วบึนบืน บึนบืน เครื่องบินตามเราไม่ได้แล้วครับเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยมันหาเราไม่เจอนี่หว่า หาเราไม่เจอแล้วชิบหายแล้วกูจะไปหลบไหนเดี๋ยวมันไม่มีทางให้กูหลบเลยเว้ยแล้วเข้าตอกเลยมึงเอ้ยเฮ้ยขวางทางขอชนทีนึงเดี๋ยวมันเดอะแกงนี่หว่าแต่ก็ชนไปแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วหล่นแล้วนะอ่ะนั่นไง เออ เสียสองร้อยห้าสิบนี่ยังดีกว่านะบางทีเนี่ยบางทีผมก็คิดนะ ว่า stop อะไรแล้วมันต้องมีการยิงตอบโต้กันบ้างเออตายตายบอกเลย จอห์นวิกนี่มันต้องนะต้องคู่กัน action อยู่แล้วมาเอารถคันเดียวนี่ฆ่าตำรวจหมดสอนอบอกเลยอืมลืมไปว่าตำรวจมัน spawn เรื่อยๆอืมเขาเรียกว่าขับหนีลงทางลัดทางที่สุดทางตรง เออลงล่างเลยบอกเลยจมน้ำอีกชิบหายเอาน้ำตื้นไม่จมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เฮลิคอปเตอร์ก่อน มันจะมันจะก้าวก่ายงานเกินไปแล้ว เออมันต้องอย่างนั้นเออมันจะก้าวก่ายการหน้าที่การงานเกินไปแล้ว จัดว่าดีระเบิดไปเลยเอาทำไมมันหากูเจอเนี่ยเอาลงมาอย่างนี้เลยเหรอ ดีมากเราต้องรีบไปครับ <laughs> ต้องรีบไปก่อนที่รถตำรวจไม่ใช่รถตำรวจเฮลิคอปเตอร์จะมาอีกลำหนึ่งอะไรเงี้ยหนีแป๊บเฮ้ยมันมันเอ้ยยังมันยังเจออีกเหรอ มีตาทิพย์เหรอ ตรงนี้รถขับไปไม่ได้นะครับทิ้งรถแป๊บ โดดเอางี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันเลี้ยวไปรอเออโอเคเลี้ยวไปแล้วฮะจังหวะนี้เราต้องหนีให้ทันหนีให้ทันเฮลิคอปเตอร์มาเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะมาแล้วอุ้ยชิบหายแล้วหนีไม่ทันเวรกรรมละมึงเอ้ย วิ่งแป๊บ เฮ้ยมันหาเราไม่เจอนี่หว่าอืมวนรอบบอกเลย วนรอบเราบอกเลย มีการแอบแอบหลัง แอบหลังเอ้ยมีวนกลับมามีวนกลับมา จะวนอะไรกันนักกันหนาไม่เจอหรอกบอกเลย ไม่เจอหรอกบอกเลยอย่าหันมานะเว้ย อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเอออย่าหันกลับมา cover cover พิงหญ้าเหรอ บางทีก็คิดนะว่าพิงหญ้าหรือเปล่า ตรงนี้รอดปะวะเฮลิคอปเตอร์จะมาอะไรเนี่ยคนเริ่มเดินเท้ากัน แต่เฮลิคอปเตอร์นี่อยู่บนหัวเลยนะ ไม่เห็นยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นยังรอดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกวิ่งโอเครอด ดีมากขับรถกลับบ้านได้ยังสบายใจโย่วันนี้ตำรวจไปเจอกันนานนะเมื่อกี้หาใครอยู่หรือเปล่าครับแหมสไลด์ลงอย่างเท่ๆ เออรถก็ยังอยู่เลย ตรงลมตำรวจนี่บอกเลยจับไม่ได้ลืมหน้ากันหมดแล้วอืมสุดยอดอือขับเข้าบ้าน ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเราไปเอารถคืนนะ <laughs> เราต้องเสียตังค์สองร้อยห้าสิบนะครับ ตีเป็นเงินไทยนี่ประมาณ หกพัน ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ กูขโมยกันมาเลยนี่เป็นไงโคตรเทพมาบอกเลยนอเอาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเค มีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าจะแต่งตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวจัดมาให้จัดการให้ทีนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Fanpage กันด้วยนะครับ จะได้บอกว่าพรุ่งนี้จะ live stream หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอเค กูจะโอเคเลยมันหลายทีเนี่ยเวนเริ่มติดปาก มา ก็คลิปนี้คงไม่มีแล้วแหละ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับ Mini Cooper ที่เราเอาคืนมาได้นะครับ เป็นความภูมิใจของจอห์นวิกของเรานะครับ ดูด้านข้างนี่ยังเหมือนบอกเลยมีรอยกระสุนอยู่ ข้างหลังเลย ใครก็ช่างยิงยิงได้ตรงเป๊ะเลยนะ โอ้แล้วก็ทะลุถึงข้างหน้าด้วย เป็นคนจริงที่ไม่น่ารอด แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ด็อกกี้เฟอร์ผมเจอกันนะจ๊ะ <laughs>